มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะฮะช่องนี้เป็นช่องขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะขายเฉพาะรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้า มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้จากทางร้านของเรานะครับ อีกหนึ่งตัวเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับ ลูกค้า จะมีรอยตะเข็บขึ้นเป็นลางๆนะฮะตรงนี้ฮะสวยคลาสสิกครับผมขึ้นเป็นรอยตะเข็บให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ผมกางเกงตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรา รหัส 57 นะฮะขนาดตามป้าย W28 L32 นะครับ ขนาดวัดจริง L 28 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขา 7.5 Made in ตุรกีนะฮะ ราคา 1,550 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจตรงไซส์ท่านไหนนะ ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการนะครับ กางเกงตัวนี้นะฮะจะเป็นสีบลูยีนเข้มๆจากทางร้านของเราอีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าก็ งานปลายขานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขาแล้วก็ตะเข็บก่อนนะครับ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในนะฮะจะเป็นการเย็บแบบไหนเอ่ย ด้านในจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะ เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยว แล้วก็ตะเข็บจะเป็นริมโพ้งขาวนะฮะตะเข็บเป็นริมโพ้งขาวแบบนี้นะฮะ เย็บแบบด้ายเดี่ยวตรงนี้นะครับ ดูง่ายมากเลยนะฮะเย็บมาจากโรงงานผู้ผลิตอย่างแน่นอนนะครับ การเย็บแบบด้ายเดี่ยว หรือเรียกอย่างเย็บแบบซิงเกิลเนี่ยนะฮะเขาจะมีเย็บมาจาก หนึ่งคือการตัดขาและเย็บมานะสองคือเย็บมาจากโรงงานผู้ผลิตบางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ เย็บแบบด้ายเดี่ยวมานะครับ ผมแล้วก็ส่วนอื่นๆนะฮะเขาก็จะเป็น กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมทั้งหมดนะฮะเนี่ยนะฮะจะเป็นงานกระดุมแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่มีงานซิปนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนๆนะมีนะฮะงานซิปเคยมีอยู่นะฮะ ส่วนกระดุมเนี่ยนะฮะกระดุมเนี่ยเม็ดสามเม็ดล่างเนี่ยอย่างนี้เนี่ยแล้วแต่มาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตแต่ละโรงงานอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวนะผมยกตัวอย่างว่าบางตัวเอว33อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเม็ดบน1เม็ดบางทีก็จะมีเม็ดล่างอยู่4เม็ดอย่างเงี้ย บางโรงงานผู้ผลิตเอว33เช่นกันนะครับ ก็จะมีเม็ดบน1เม็ดแล้วก็เม็ดล่างอาจจะมีอยู่4เม็ดบ้าง3เม็ดบ้างแตกต่างกันไปแล้วแต่นะครับ แล้วแต่โรงงานผู้ผลิตแล้วแต่มาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ สีเข้มๆสวยๆเลยนะฮะตัวนี้เช่นกันนะฮะกับด้านหน้านะฮะ ป้ายประเก็นนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์นะฮะป้าย Red Tab สกรีนสองหน้าก็เป็นเรื่องปกตินะฮะป้าย Red Tab นี่คือสกรีนสองหน้านะฮะ Red Tab ยุคหลังมาเนี่ยจะสกรีนสองหน้าจะไม่มีสกรีนหน้าเดียวเหมือนงานวินเทจยุคเก่าๆนะครับ หรือไม่ถ้าเป็นงานใหม่ๆที่ผลิตออกมายุคหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกงาน LVC Reproduct พวกนี้ก็จะมีสกรีนหน้าเดียวเช่นกันเพราะว่า งาน LVC Reproduct เนี่ยนะครับเขาจะทำซ้ำในกางเกงยีนลีวายในรุ่นปีพศที่เคยผลิตในอดีตที่ นานๆมาแล้วนะครับ ก็คือเขาจะทำซ้ำนะครับ แล้วก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างในเรื่องทรวดทรงของขาเพื่อให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับ เป็นขากระบอกตรงสวยๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับผมย้ำขนาดให้ฟังอีกทีนะครับ ตรงไซส์ท่านไหนก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะกางเกงตัวนี้ท่านไหนสนใจติดต่อขอดูรหัส 57 นะครับ 57 ขนาดตามป้าย W28 L32 ขนาดวัดจริง L 28 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขา 7.5 ปลายขา 7.5 นะฮะที่มีที่หลายๆคนตามหาอยู่นะ made in ตุรกีเป็นงานประเทศตุรกีราคา 1,550 บาท สนใจติดต่อ 0961519525 ครับผม